อยู่กันต่อครับคู่แมนแฮนด์แซ่บนะครับส่งพี่แบงค์แล้วก็พี่ดัมมี่นะครับกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสนุกสนานกันมากมายเลยนะครับแน่นอนครับเราจะเจอกับศิลปินกันทุกๆวันนะครับแต่ช่วงนี้ครับเราจะมาเจอกับคุณผู้ชมกันบ้างนะครับที่ติดตามชมช่องของเรานะครับกับช่วงนี้เลยครับเปิดสายสด
ครับ 02 ครับ 328 3438ถึง9ในช่วงเปิดสายสดในตอนนี้คุณอยากชมมิวสิกวิดีโอเพลงไหนปิดท้ายในช่วงนี้อ่ะโทรกันมาได้เลยละกันอ๋อ มาแล้วนะฮะสำหรับสายนี้นะครับรับสายกันเลยดีกว่าสวัสดีครับ
มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อ๋อสวัสดีครับคุณป้ากุ้ง
สวัสดีครับ
เนี่ยป้ากุ้งมาแล้วป้ากุ้งมาแล้วนะครับ
มาแล้วมารายงานตัวกันแล้ว
ป้ากุ้งมหาสารคามเป็นไงบ้างเอ่ย
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับแต่กรุงเทพของเราร้อนอยู่เลยนะ
เย็นแล้ว เขาบอกว่า กรมอุตุบอกว่าถ้าเกิดกรุงเทพมหานครประมาณวันที่4ที่5น่าจะมีมาแล้ว
ดีใจแล้วสิไม่หนาวแล้ว
น่าจะมีลมหนาวมาแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้คือภาคอีสานตอนนี้คือมีลมหนาวมาบ้าง ขนาดไหนอะพี่กุ้งตอนนี้
ก็ไม่ถึงกับหนาวมากอะ
แค่บอกว่ามีลมนิดๆมีกลิ่นไอความเย็นหน่อยๆ
ใช่ ใช่
ก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยเพราะเดี๋ยวมันอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงละ
แต่ตอนนี้ก็ไม่สบายอยู่
ถูกต้องนะครับ
ทำให้สบายอยู่ด้วย
<laughs> ไม่สบายอยู่ด้วยรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่กุ้งครับวันนี้อยากฟังเพลงอะไรครับหนึ่งผลงานเพลง
<laughs> คนอะไรก็ไม่รู้
บ้า
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> คนละเพลงกันนะ
ครับ
คนละเพลงกันอ่ะโอเคได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้นะครับพี่กุ้งครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมั
บคนอะไรก็ไม่รู้ของพี่พีเสดิร์ดนะครับเพลงนี้นะครับ
เดี๋ยวดูให้นะครับ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมด้วยนะครับติดตามชมช่องของเรานะครับตอนนี้ในCTH
ครับ
นะครับระบบ HD นะครับเราเปลี่ยนช่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นช่อง500 หรือว่า500นี่แหละนะครับ
จำง่าย
จำง่ายเลยนะครับส่วนระบบ SD นะครับทางช่อง550
เลข5กับเลข0นี่แหละ
ถูกต้อง
นะครับผมแล้วก็รวมทั้ง PSI ยังช่องเดิมครับที่313นะครับส่วน GMMZ ที่193และกล่อง SUNBOX ที่141นะครับ
ส่วนใครที่ไม่ได้ติดตามทางกล่องนะครับคุณสามารถติดตามผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับแอปพลิเคชันของเราดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ CTH ติดตั้งไว้ในระบบโทรศัพท์มือถือของคุณกันได้นะครับ
ครับผมสวัสดีคุณอุ้มด้วยจากลาดพร้าวนะครับที่มารายงานตัวกันขอเพลง หนาวแสงนีออน
คุณพลอยนะทายกันมา
นะครับ ปลอบใจคนเหงาหน่อยได้ไหมพี่ โอ้ตอนนี้กำลังเหงาอยู่เหรอ
น้องพลอย
พอถึงเวลาหน้าฝนก็บอกเหงา
เหงา
พอเวลาหน้าหนาวก็บอกเหงา
ก็เหงาพอหน้าร้อน
เวลาหน้าร้อน
ก็บอก เหมา
เหงา เหมาหมดเลย
แอร์ทั้งร้านเลย
โอ้โหแต่มันร้อนจริงๆ
ร้อนจริงๆนะครับสวัสดีน้องเตยคนอุบลด้วยนะครับน้องข้าวพองนะครับ
<laughs> ครับ โอ้ชื่อน่ารักมากชื่อข้าวพอง
น่ารักมากๆน้องนุชสระบุรีนะครับคุณจิ๊บครับ
ครับ สวัสดีคุณพินจากเมืองพลด้วย
แล้วก็คุณพิน คุณจูนกรุงเทพนะครับคุณกุ้งปากน้ำคุณมิ้วจากสระแก้วแล้วก็คุณดิวจากบางนาด้วยนะครับ
ครับผมเอาล่ะตอนนี้มีอีกหนึ่งสายมารายงานตัวกันแล้วขออนุญาตรับอีกหนึ่งสายแล้วกันสำหรับในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าใครเอ่ย
อ้อนค่ะ
อ้อนเหรอ
น้องอ้อน
ค่ะ
อ้อนจริงอ้อนจังนะครับ
ค่ะ
อ้อนดูอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ดูอยู่ที่บ้านค่ะ
นี่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านค่ะบ้านอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ
แถวไหนล่ะคะ
นครค่ะ
แถวไหนนะ
นครศรีธรรมราช
อยู่นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
คุณแหล่งตายแหล่งตาย
แรงตายได้ไหมล่ะน้องอ้อน
เล่นได้เลย
แรงตายแลนะครับ
แปลว่าอะไรอะแหล่งตายแล
แรงตาย
แลว่าอะไร แลว่ามองเหรอ
แรงใต้นั่นแหละ
เล่นได้เลย เล่นได้
พูดใต้นั่นแหละ นั่นแหละนะครับน้องอ้อนทำอะไรอยู่นี้
ไม่ได้ทำไรค่ะ
กินข้าวแล้วไหม
อยู่แล้ว
ไปใหญ่ไหม
อะไรใหญ่ๆนะ
ไม่ไป
คุณเบียร์อะไรใหญ่นะ
ไปใหญ่ไหม
อะไรใหญ่อะ
หมายถึงว่าไปหาดใหญ่ไหม หมายถึงว่า
ชวนไปทำอะไรหัดใหญ่นะ
จะไปหาดใหญ่ไหม
แล้วชวนไปทำอะไร
บ้านผมไง
อ๋อ ไปไหม
ไม่
อ้อนจ๋าไปไหม
ไกลเกินไกลเกินไม่ไป
อ๋อใกล้เกินไม่ไป
โอ้ไก่ เกินไม่ไป
ไปอ่างทองไหม
อันนี้จริงแล้วไม่ไปดีกว่า
อะไรนะ
ไม่ไปดีกว่าครับพี่เบียร์
<laughs>
นั่นออนก็อยู่บ้านไปเลย้
ไปเลย เอ ย
ออนจ๋าเนี่ยฟังเพลงอะไรดีครับ
แต่ต้องแสดงออกค่ะ
รักต้องแสดงออกนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจัดให้นะ
ขอบคุณนะครับน้องอ้อนสวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับผม
บ๊ายบาย สุดยอดไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณสำหรับ2สายหน้าไมค์ด้วยนะครับเปิดสายสดของเรานะครับและช่วงนี้ครับผมคะแนนโหวตเราสิ้นสุดลงแล้วเราขออนุญาตปิดโหวต
ปิด โหวตเรียบร้อยกันแล้วนะครับผมและตอนนี้เรามาดูคะแนนดีกว่าว่าใครเป็นผู้ชนะและใครเป็นผู้แพ้ในวันนี้
ในที่สุดเราก็ได้กินจนได้
มันน่าจะเสียใจนะตามบทเนี่ยคือ
ในที่สุดเราก็เป็นผู้ชนะ โอ้ย
คือ
ในที่สุดนี้
ในสคริปต์เนี่ยคนที่แพ้เขาพูดเลยนะคนที่แพ้จะต้องทำหน้าเสียและเสียใจเพราะว่า
<laughs> อุ้ย
ในที่สุด เบียร์ก็จะได้กินทั้งจานในวันนี้
เออ กินแต่ลูกชิ้นก็พอ ไม่ต้องกินจานนะครับ เอาพูดไป
อ่ะ กินโชว์ไปในวันนี้ก็เลยแล้วกันนะครับผมเพราะวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆคะแนนเสียงที่โหวตกันเข้ามาด้วยนะฮะขอบคุณทุกๆข้อความทั้งหน้าไมค์และก็หลังไมค์ทั้ง SMS และก็ทางแอปพลิเคชันกันด้วยรวมทั้งนะครับผมขอบคุณสำหรับ SMS ที่ยังหลงเหลือกันมาบ้างนะไม่ว่าจะเป็นคุณกิ่งคุณแม่จากขอนแก่นคุณโบคุณเกลคุณเหมียวคุณจูนจากกทมด้วยนะครับสวัสดีคุณกุ้งจากปากน้ำนะฮะแล้วก็สวัสดีคุณยาจากสวนหลวงโอ้อยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะสวัสดีคุณจันนะครับคุณสนคุณน้องนีเหรอ สีเหรอน้องสีเหรอสีจากบุรีรัมย์อ๋อ
โอ้ยกินหน่อยไหมตาจะได้ดีๆ
ไม่
ฮะ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับทุกๆคะแนนแล้วก็ทุกๆข้อความในวันนี้ที่โหวตแล้วก็ขอเพลงกันเข้ามาด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคงต้องส่งท้ายสำหรับงานเพลงที่ขอเข้ามาโดยพี่กุ้งมหาสารคามคนอะไรก็ไม่รู้จากพีเสดิร์ดแล้วก็รักต้องแสดงออกรัชนกศรีโลพันธ์น้องอ้อนนครศรีขอเข้ามาวันนี้สองคนต้องลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอใหม่เวลาเดิมนะครับสวัสดีครับ
อร่อยอันนี้อร่อยมากเลย สวัสดีครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยอร่อยต่อไปเดี๋ยวต้องใส่ให้มันมากกว่านี้นะ